สวัสดีนะคะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เอ่อไทยรัฐก็ได้ตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เครื่องที่ไทยรัฐตำก็ มีอะไรบ้างไทยรัฐตำใส่ ถั่วเน่าแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ข่า ตะไคร้ เห็นไหมคะแล้วก็หัวหอมกระเทียมแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยเอาขมิ้นนะคะขมิ้นนะคะตำรวมกันแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ได้ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะมาผัด ให้ทุกคนดูเลยนะคะแล้วตำเองนะคะ น้ำพริกค่ะตำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ก็เราก็จะมีหมูสับแล้วก็มะเขือเทศที่เราจะตำนะที่เราจะผัดลงไปด้วยกัน แล้วเอ่อ เครื่องเคียงเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ไทยรัฐจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วกระดูกหมูไทยรัฐก็ลองต้มเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ใส่น้ำมันนิดนึงก็พอคิดว่า มาทำไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไป เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักนิดนึงกระทะร้อนสักหน่อยนึงเนาะ เพราะไม่ต้องการมันมากก็คงจะไม่ใส่ แล้วหมูทะลักก็ได้ต้ม จนเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราผัด หมู เดี๋ยวเราผัดหมูกับเครื่องแกง ลงไปนะคะ นี่เครื่องแกงที่เราตำเองก็เยอะหน่อยเนาะ เอาซะเยอะเลย ถ้าปั่นมันคงจะละเอียดกว่านี้นะคะแต่ว่า เราก็ ตำเอาเอง นะคะ เราก็จะผัดกับน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง เนาะ ล้างครกนิดนึงนะคะ แล้วมาทำขนมจีนน้ำน้ำเงี้ยวนะคะวันนี้ โอ๊ยตื่นขึ้นมาเห็นนะพี่ชายอยู่ ฮ่องกงทำโอ๊ย คิดหนูคิดอยู่ว่าเมื่อคืนคือคิดอยู่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ค่ะว่าจะกินโอ๊ย อยาก พอตื่นมาเห็นโอ๊ย หนูก็จะทำเหมือนกันคิดว่าในใจ อยู่ใกล้กับของจาน ไม่ต้องทำใช่ไหมคะไม่อยู่ไกลก็เกิน นะคะดูค่ะ แล้วก็ทำแบบ หนังสือนะคะสมุดที่รัฐมีอยู่นะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เอาสูตรนี้เลยค่ะ ก็ทำตามสูตรนี้เลยหนังสือเล่มนี้มันตั้งแต่สมัยไทยรัฐเป็นแม่บ้านฮ่องกงอะค่ะ แต่ไม่เคยทำนะคะแต่ว่ามันอยู่มันมีทุกอย่างในเล่มนี้เลยค่ะจะน้ำยาอะไรจะของหวานซาลาเปา มีทุกอย่างเลยค่ะลาบก้อย เล่มนี้รวมอยู่หมดเลย นะคะไทยรัฐก็ใช้เล่มนี้ในการทำอยู่ที่นี่นะคะ เพราะอยู่ในฮ่องกงเราก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วเพราะเราซื้อกินง่ายใช่ไหมคะ มันก็จะง่ายกว่า เพราะว่า ขอใส่น้ำมันนิดนึง นี่ค่ะแล้วเราก็จะผัด หวังว่าไทยรัฐจะผัดไปได้ จนทุกคนดูจนจบนะคะ แล้วเราก็มีขนมจีนอยู่นะคะ แล้วขนมจีน อืมไปขนมจีน อ่ะ แล้วกะว่าทำเสร็จแล้วเราก็ได้กินเลยอะไรประมาณนี้ค่ะขนมจีนแล้วก็ ได้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราแค่ทำน้ำยาเสร็จเราก็จะได้กิน เราก็จะได้กินขนมจีน แต่มันก็ใช้เวลาในการทำมากๆเลยนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ เอาไปผัด หมูสับกับเครื่องแกงนะคะ เพราะว่าน้ำมันในนี่ค่ะน้ำมันในหมูที่เรากระดูก เราต้มอยู่อ่ะมันมันอยู่แล้วถ้าแล้วก็ไม่อยากใส่น้ำมัน ทอดมากนะคะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเราก็ผัด เครื่องแกงที่เราตำเองอะค่ะ ที่เราบอกอะค่ะ เราอยากกินมาหลายวันแล้ว จริงๆนะคะ แล้วก็มีเรามีดอกงิ้ว แช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับทำน้ำยา น้ำนี่ค่ะน้ำ น้ำเงี้ยวใช่ไหมคะเขาเรียก มันหอมมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> มาโชว์ แล้วเราก็ แล้วก็มี มะเขือเทศ ถ้าต้องการเปรี้ยวมากก็ใส่แต่ถ้าเราจะใส่กากก่อนนะคะเราก็จะใส่เป็นลูกก็มีนะคะ นะใส่เลย ใส่เป็นลูกก็ได้ ถ้าไม่พอเราก็โยนใส่หม้อเอานะคิดว่า ประมาณนี้ค่ะ ใส่แค่นี้ไปก่อนเนาะ เห็นไหมคะ ตอนที่ตำเครื่องไทยเราได้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แต่ถ้าผัดเราอยากใส่อีกก็ได้คิดว่า คิดว่ามะเขือเทศน้อยไป แล้วเราใส่ทั้งลูกเลย <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวเราไปโรยลงในหม้อด้วยมันจะได้สวยงามเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผัดแล้วเราคิดว่า ใส่มะเขือเทศลงไปใช่ไหมคะ ก็อยากใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วย อยากใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงอ่ะใส่เกลือเนาะ เห็นไหมคะ ใส่เกลือลงไป นิดนึง เพื่อมะเขือ เห็นไหมคะก็สวยละ ทีนี้เราหลังจากที่เราใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ ล้างครกก่อน หวังว่ามันคงไม่ใช้เวลานานเนาะ ถ้าอยากเทลงนี่ให้ทุกคนดูด้วย เอาน้ำซุปมาใส่ค่ะ เอาน้ำซุปมาใส่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำซุปกระดูกหมูที่เรามีค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดนะคะ น่าจะแบบ เราก็คนๆแล้วก็ปิดฝาสักนิดนึงอะเนาะ เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ หวังว่ามันจะเป็นนะคะ น่าจะโอเคอยู่ ส่วนใส่น้ำแกงที่เราต้ม ร้านในตีนไก่ ที่เราต้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มไปแล้วแล้วพอมันเดือดแล้ว อันนี้ไม่ต้องต้มนานแล้วเพราะมันต้มได้ต้มนิดหนึ่งแล้วนะคะ ต้ม มันกินได้แล้วแต่ว่า ก็รอให้กระดูกหมู เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะใส่ ใส่นี่ลงไปค่ะ เราจะปิดฝาสักนิดหนึ่ง ปิดฝานิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูเครื่องเคียงที่เรามีในการทำขนมจีน ของไทยรัฐนะคะ รอช่วงรอแล้วก็จะมีถั่วงอก เอ่อมะนาว แล้วพริกขั่ว ไทยรัฐได้ตำพริกป่นเพิ่งตำเสร็จ แล้วก็แตงกวา เรามีผักอะไรแล้วก็ อะไรเนี่ย ผักดองอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ที่สำคัญเลย โอ้ แล้วต้นหอมผักชี เดี๋ยวค่ะ ช่วงที่รอเนี่ย แล้วลืมหั่นต้นหอมผักชี ต้องมีต้นหอมผักชีด้วยนะคะ มันถึงจะ อร่อยนะคะ ก็ขอล้างแล้วหั่นให้ดูทันทีเลยนะ ลืมค่ะที่เราลืม ต้นหอมไทยรัฐไม่มีเยอะ มีแค่นี้เรามันเหลือต้นเดียวเนี่ย ล้างแป๊บนึง เห็นดู เห็นไหมคะมันเดือดแล้วเห็นไหมคะ อยากให้เห็นมันเดือดเห็นไหมคะ ค่ะมันก็ เดือดแล้วเดี๋ยวไทยรัฐจะหั่นต้นหอมผักชีเพราะว่าขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวเนี่ยต้องมีต้นหอมและผักชีเยอะๆหน่อยแต่ไทยรัฐ พรุ่งนี้ค่อย ซื้อมาอีก เพราะวันนี้ไทยรัฐก็ออกไปอีกแต่ว่า นี่นี่ ก็จะหั่นเลยนะคะ เนี่ยแล้วอันนี้เดือดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะตีนไก่ ที่เรามีอยู่ค่ะ มันก็จะเดือด กระดูกหมูมัน มันนั่นแล้วนะคะ ให้มันเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ นะ ก็สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทลง ในหม้อนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะใส่ผงชูรสตอนนี้ได้เลย เราสามารถใส่ผงชูรสตอนนี้ได้เลยค่ะ ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ ตอนหลังก็น้ำปลาแล้วก็เกลืออีก นะคะให้มันออกรสเปรี้ยวๆอะค่ะ พอที่เดือดแล้วไทยรัฐก็จะเทลงไปในนี่เลยนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นด้วยตอนนี้ไทยรัฐ หั่น หั่นต้นหอมผักชีนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นต้องมีต้นหอมผักชี ใน น้ำยานี้มันมีต้นหอมต้นหอมผักชีต้องเยอะหน่อย แต่ต้นหอมไทยรัฐไม่มีแล้วนะมีผักชีอยู่ ที่ซื้อมาใหม่เขาบอกข้าวเหนียววันนั้นนะคะ ก็ แล้วก็ เอาใส่ถ้วยนะคะ ไม่ใหญ่เกินนะนี่ ใส่ถ้วยนี้ดีกว่า ใช่ค่ะเราก็มีละ เราต้นหอมไม่เยอะไม่เป็นไรค่ะเราก็ใส่นี้ นี่ก็เดือดลงแล้วใช่ไหมคะน้ำมันเดือดแล้ว แล้วก็จะเทลงไป โอ้ ได้เหรอเนี่ย จะไม่คว่ำเหรอ ค่อยๆตักลงก็แล้วกันเพราะว่า กลัวมันคว่ำใส่ตัวเองไม่ใช่อะไร ค่อยๆเทลงไป อยากให้ทุกคนเห็นด้วยในหม้อในหม้อ มันไม่ได้เห็น แล้วอยากจับให้เห็นด้วย ตอนที่ไทยรัฐตักลงไปในหม้อ จับข้างซ้ายก็แล้วกัน เพื่อให้เห็นด้วยว่าเอาลงไปในหม้อมา เอาลงไปในหม้อแบบนี้ค่ะแล้วเราก็คน มันมีตีนไก่แล้วมันก็มีแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเทลงได้เลยเพราะว่าอันนี้คงไม่หนักแล้วถ้าเราจะเทได้ ถ้าเราจะเทลงไปให้ทุกคนเห็นเลยค่ะ ว่าเราเทไปอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะเต็มหม้อแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ จะปิดอันนี้ นะคะเห็นไหมคะ หม้อเราก็จะต้มไป จนเอ่อ เนี่ย แล้วเราอยากใส่มะเขือเทศลงไปอีกก็ได้เพราะว่ามันต้องออกเปรี้ยวๆอะค่ะ ต้องบอกจริงมันออกต้องออกเปรี้ยวๆนะคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวในหม้อเดี๋ยวไทยรัฐให้ เอาน้ำราดตรงนี้นิดนึงเพราะว่า มันยังมี นี่อยู่นี่ค่ะ ต้องการให้มันได้ เราอุตส่าห์ตำตั้งนานแล้วเครื่องแกง ก็ต้องไม่ให้มันเสีย <laughs> ใช่ไหมคะ โอเค ได้หม้อใหญ่เดียวเลยนะคะ โอ้ ไม่น่าเชื่อ แล้วเราก็จะต้มไปสักพักหนึ่งอะค่ะ มันจะหลายนาทีหรือเปล่าไม่รู้มันแล้วก็คงจะไม่ให้ดูจนจบอะเนาะ แล้วดอกงิ้ว ดอกงิ้วเราก็จะใส่ให้ทุกคนดูเลย ดอกงิ้วไทยรัฐก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ไทยรัฐใส่เลยใส่ตอนนี้เลย แล้วเราก็คนๆ ต้องมีดอกงิ้วด้วยค่ะมันไม่มีเยอะ แล้วก็ประหยัดใช้เอามัน มีไม่มากแล้วดอกงิ้ว นะคะ แล้วก็มีอีกนิดนึงก็จะใส่ไม่หมดเลยข้างใน นะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวไทยรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแค่ปรุง เพราะว่าทุกอย่างมันเปื่อยหมดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราแค่ปรุง กระดูกหมูอะไรไทยรัฐก็ทำ เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวไทยรัฐแค่ปรุงนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วจะใส่มะเขือเทศลงไปให้หมด นะคะ เพราะว่าต้องการความเปรี้ยวแล้วก็ใส่เกลือลงไปอีกนะคะ ใช่ เราสามารถที่จะชิมได้เลยเพราะว่า ที่จริงต้องปล่อยให้มันเดือดสักนิดนึงเนาะ ค่อยชิมแต่ว่าถ้าเราอยากชิมให้ ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวพื้นที่ก่อน เขาบอกว่าในตรงนี้อ่ะเขาบอกว่าต้องใส่น้ำมะขามเปียกด้วยก็ได้ตอนที่จะเสร็จอะค่ะ อันนี้ท้าก็อยากชิมว่าน้ำมันได้หรือเปล่า มันนัวยังอยากรู้อ่ะ โอ้อร่อยค่ะ เราใส่เกลือเข้าไปอีกนิดนึง โอ้มันได้กลิ่นพอดีเออ แล้วก็น้ำปลานะคะ แม่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยเพราะว่ามันเปรี้ยวมะเขือเทศแล้วค่ะไม่ต้องใส่เอ่อ มะขามเปียกก็ได้ถ้าเราเราไม่มีมะขามมะเขือเทศเยอะเราก็ใส่น้ำใส่น้ำมะขามเปียกตบท้ายนะเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะคะแล้วก็แล้วแต่สูตรนะคะนี่เขาเขียนมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ แต่ถ้ารัฐไม่ใส่น้ำมะขามเปียกเพราะว่า โอ้ ดูค่ะ ถ้าดู แต่เราอยากราดให้ทุกคนดูกับขนมจีนเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าเราชอบน้ำแบบนี้ เห็นไหม มันนัวมากแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าน้ำกระดูกหมูที่เราต้มอ่ะเราต้มสองชั่วโมงแล้ว นะคะยังยังตีนไก่มันก็สุกแล้วนะคะ โอเค แต่ว่าไทยรัฐจะทำให้ทุกคนดูสักจานหนึ่งนะคะ มันเปรี้ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวขอปิด จะราดให้ทุกคนดูเลยนะคะหนึ่งจานโอเค เราก็ เอาสิบบาทเนาะคะหรือว่ายี่สิบบาทดีค่ะ สองหัวเนาะ หัวหนึ่งมันก็น้อยไป ขนมจีนสองหัวก็แล้วกัน แล้วเราจะใส่อะไรบ้างมาดูนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะจับโอเค แล้วจะให้ดูว่าเราจะใส่อะไรบ้าง เอ่อ นี่ก็ใช้ นะ เนี่ยแล้วแต่เราปรุงเลยนะคะ อันนี้เราไปนั่งกินกับเนาะพูดถึง แล้วเราก็ใส่อันนี้ อ่า อันนี้อะไร อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ เราก็นี่มันนั่งกินกลับได้ แต่ถ้าเราจะทำให้ทุกคนดูเฉยๆว่า ต้องประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกับ หอมแล้วก็โรยลงไป นะคะ เห็นไหมอันนี้ก็เดือดแล้ว แล้วพริกป่นนะคะ ช่วยสำคัญพริกป่นอันนี้ตำใหม่ๆเลยนะคะไทยรัฐเพิ่งตำเสร็จ ใหม่มาก ล่าสุดเลยค่ะนั่งตำอยู่เมื่อกี้ เราต้องการเผ็ดมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็ โรยลงไปค่ะ ไทยรัฐจะทำให้จบเสร็จเลยนะคะ ราดให้ทุกคนดูเลยค่ะ จะเอากี่บาท เพราะว่า ตีนไก่ไทยรัฐเนี่ยต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็เลย อยากจะทำเออเราแล้วก็มาเห็นไหมคะ แล้วก็ ประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างมันก็จะประมาณนี้ กระดูกหมูเราก็มีนะคะ เราก็ใส่กระดูก เราก็จะเห็นว่า ประมาณนี้ เราก็จะกิน กับ พวกนี้ค่ะ รู้สึก เห็นไหมคะ เดี๋ยวไทยรัฐจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าไทยรัฐเสร็จแล้ว ใช่เสร็จแล้วค่ะหม้อก็เดือดอยู่โอเค ก็ให้ดูกันไปด้วยเลย เพราะเราจะปิดท้ายแล้ว เราก็จะจบแล้วเราเสร็จแล้วค่ะเนี่ยมันเสร็จแล้ว มันเปรี้ยวแล้วมันนัวมากแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ ก็โรยด้วย ผักชี อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ หมุนให้ดูนะคะขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวไทยรัฐเสร็จแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ เราต้องขาดไม่ได้คือนี่แล้วก็ขาดไม่ได้คือกระเทียมเจียวนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายทุกคนนะ โอเคค่ะเดี๋ยวมันจะยาวไป สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เย้